ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ดีและอาจารย์ในวันนี้มีคณะ MP ENDURO แม่โป่งมาถวาย ดอยสะเก็ด เชียงใหม่ จะมาถวายเป๋นตานแก่กับป้อน้อย ป้อน้อยก็มีธรรมเมตตา หัวหน้าปฏิกหาการรับอริยปุหะเรยังกัมมะกัมผาฐานัง สู่เจ้านั้นจงจักมีใจหลี สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสันตุ มา เต ภวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันตุ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
เมืองปาน ลำปางครับ
วันนี้นะครับ
ครับผม
ทริปวันนี้ครับ วันเข้าพรรษานะครับ หลังจากเข้าพรรษามา
ตานเตียนครับผม
ตานเตียนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอกันอยู่นะครับ
รอเจ้าหมูสายน้ำหวาน
สายน้ำหวานนะครับ กำลังเติมน้ำมันอยู่ครับ เส้นทางที่เราเข้าไปก็คือเส้นทางนี้ครับ รอนะครับ รอแหมกลุ่มนึ่งนะครับ ก่ำลังตวยมานะครับ
กดกูงงวะ
มาละ
นี่ครับ
มาแล้วครับหลวง
นะครับ 55 นะครับ
สุดยอด เยี่ยม
เหมาะขนาด
เหมาะขนาด
ว2 ว8 ว2 ว8 สุดยอด เสือโหย
นี่นะครับ โห พกกาแฟมาตวยนะครับ อันนี้อะหยังครับ
สเปรย์
สเปรย์
สเปรย์แก้ฮ้อนใน
อ๋อ
กาแฟ
กาแฟ
เดี๋ยว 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 ครับ อันนี้คนคอกั๋นโควิด
โอ้โห ตอนนี้เตรียมพร้อมมาแล้วครับ
โอ้โห
สุดยอดครับ สุดยอดครับ
ข้อมูล ข้อมูล
สุดยอด
ข้อมูลต้องมาครบครับ เดี๋ยวอันเมียหื้อออกมา พ่อหลวงก็ได้ หนุ่มก็ได้ ผมไปที่ เดี๋ยวพ่อหลวงมันโล่เลยที ผมก็เอาขวานดำไปโดนด่าวเลย
หลวงน่ะสำคัญ
ตอนนี้เลย เฮ้
บ้านป้อหลวงนะครับ ป้อหลวง
เจียงใหม่ เจียงใหม่ อันนี้ป้อหลวง
ป้อหลวง ป้อหลวงปางอ้ายนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เราก็เดินทางกันมาถึงที่นี่แล้วนะครับ หมู่บ้านรักษาศีลห้านะครับ เดินทางกันมาถึงกับ MP Enduro ยาย ยาย ย้ายรถอ้ายกับมาแป๋ง หื้อมันเหมือนเปิ้นกับมั้ง เนี่ยครับ อันนี้ก็เดินทางกันมาถึงที่ปางอ้ายนะครับ อาจารย์ว่าไงครับ
สบายครับ ไป ป้อหลวงละ ไป
นี่นะครับ เดี๋ยวจะทำพิธีการมอบของนะครับ มอบของให้กับป้อหลวงที่ปางอ้ายนะครับ มีของเล็กๆ น้อยๆ นะครับ มามอบให้กับป้อหลวงที่จะมอบให้กับไอ้ละอ่อนนะครับ กับหื้อหมู่บ้านในตางผ่านของเฮาในหมู่บ้านปางอ้ายของลำปางนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ MP Enduro ของเฮานะครับ ครับ มอบของนะครับ บรรยากาศดีๆ นะครับ สำหรับ MP Enduro ของเฮานะครับ
แต่ใครมาหน้าเก่ามาบ่ได้ครับ
เป็นหยังไงล่ะ เก้าอี้ก็โอเคละ
พอทางมาเตอะ ใครมาโคตรจอดรถนี่มาอีกก็อีลำ แล้วนั่นไง
ไอ้ใหญ่ ไอ้ใหญ่
เดี๋ยวถ่ายไปแหม ถ่ายไปแหมครับ
ยินดีนะครับ
วัดไกลเลย
ขอบคุณเจ้านักนะ ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า
ยกนิ้วหน่อยครับ อันนี้ครับ ป้อหลวงนะครับ กับไอ้ไผก็ครับ สทนะครับ คนงามนะครับ กับคนหล่อนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มากลุ่ม MP Enduro ของเฮาก็มามอบของเล็กๆ น้อยๆ หื้อเปิ้นนะครับ ขอบคุณป้อหลวงกับท่านสทนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ฝากเนื้อฝากตัวถ้าผ่านมาตรงนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับครับยินดีต้อนรับครับผม บ้านไหนบ้านไหน
ขอบคุณครับ
บ้านไหนบ้านไหน บ้านปางอาย
บ้านปางอาย
ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
หมู่ 5ตำบลเมืองปานอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง
ครับ ครับผมครับยินดีครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่ไหนครับป้อหลวงครับ
วัดปางอาย
ตอนนี้เดินทางมาถึงที่วัด
ครับวัดปางอาย
ปางอ้ายแล้วนะครับ
เมืองปานลำปางครับ
เมืองปานของลำปางนะครับ
เดี๋ยวไปเอาบุญเนาะบุญมาเผื่อครับ
ครับเอาบุญมากันนะครับทำบุญกันนะครับ นี่นะครับ
น่ากะ
อันนี้อย่างไรครับนี่
แปลงเกอร์ปะ
เดี๋ยวสักครั้งกันเดี๋ยว้
โอ นะครับ
วันนี้สักสามเบ้า
ขอโทษก็อยู่ลุ่มนะกัน
อยู่ลุ่มนี่ก็ได้เราได้ยินอยู่ลูก
ใครมาเท่าก็อยู่
บรรยากาศช่างกล้องนะครับถ้าบัตรรถกับเกิบนะครับบัตรเดี๋ยวนี้นะ
ลงไม่เขายางเดี๋ยว ก็
โอ้นะครับ
เดี๋ยวกลับมายางกินนะ
ยังได้ลุ่มเหลือครับนี่
บัดได้แล้ว
เดี๋ยวกับรถเดี๋ยวกับเกิบอย่างไรนะครับบัตรเดี๋ยวเนี่ยโอ้ย
มันอยู่บัดได้แล้ว
ไปมาได้ไปโอ้ยไปเรื่องละ
อยู่บัดได้แล้ว
โอ้
ตัวนี้เลยนะ
ตัวนี้เลยครับตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้เลย
แล้ว
500
ความว่าหนังอย่าง เรื่องขั้วอะไรวิดีโอเนี่ย
เอาไป
อันนี้ยังไม่
แป๊บนึงขอดู
ปัจจัยครับสองเปิดอ่าน ใช่แล้ว
หลอดไฟ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่านตัวนะครับอิมัง
อิมัง
พันเต
พันเต
พุทธบูชายะ
พุทธบูชายะ
วันละคตัง
วันละคตัง
ปะทีปัง
ปะทีปัง
สังฆละ
สังฆละ
โอโนชยามะ สังฆะสังฆะโอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อิมัง
อิมัง
วะสังฆตัง
วสังฆตัง
ปะทีปัง
ปะทีปัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหันตุ
อัมหากังเจวะ
อัมหากังเทวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
เปนาตังเปตานัง
เปตานัง
สัพเพสัจจะ
สัพเพสัจจะ
เทวตานัง
เทวตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งเทียนประจำพรรษา
ซึ่งเทียนประจำพรรษา
เล่มนี้
เล่มนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ซึ่งเทียนประจำพรรษานี้
ซึ่งเทียนประจำพรรษานี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่บิดามารดา
แก่บิดามารดา
ญาติมิตรสหาย
ญาติมิตรสหาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ยังปรโลกด้วย
ยังปรโลกด้วย
กับเทพยดา
กับเทพยดา
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ทั้งปวง
ทั้งปวง
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุมีธรรมองค์พระสัมมาเจ้าพระปัจเจกเจ้าพระอรหันต์เจ้าทั้งปวงมนต์ธรรมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลนี้บันดาลปกป้องคุ้มครองรักษา ให้คณะ MP ENDURO แม่โป่งนะ
ครับ
แม่โป่งดอยสะเก็ดเชียงใหม่เนาะปราศจากซึ่งสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัย อุปวะอันใดใดอย่ามาพ้องพาน ให้เข้าถึงฐานะอันประเสริฐที่ด้วยลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน ประกอบกิจการในมีความเจริญรุ่งเรือง ให้เจริญยิ่งยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณสารสมบัติ ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนหนาบาปกรรมอันใดเคยได้กระทำให้มาลายหายสูญให้บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูลให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป ให้มีสมบัติอจินไตยสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องไว้สร้างไปทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมคือพระนิพพานเถิด หยิบอันนี้หน่อย น้ำหยาดสามอันเนี่ย หยาดน้ำมาสักหน่อย เอวะเมวะโตสินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสมณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ
ครับของดีนะครับมัดมือนะครับ จากพระอาจารย์
ดอยมึงอ่ะ
วัดปาง
ถ้าคุณทำมันฝนตกมันเปียว
จากวัดลำปางนะครับ
เจ็บคนร้อยกินนี่วะ กินเหล้าเพี้ยวเลยล่ะถ้าเรา มาแค่แบบอยากเข้ากันแล้ว
เข้ากันนะครับเดี๋ยวนี้พักกินข้าวกันที่ไหนครับปหลวง
ปางอายเมืองปาน
วัดปางอายนะครับแก๊สตัวนี้นะครับ วันนี้ปกครัวครับวันนี้เขาทำอย่างกินกันครับ
ซ่าครับซ่ากับหุ่มจีน
ประเดี๋ยวนี้นะครับ
ครับผม
ตัวนี้เลยเนาะ
ครับ
ซาบนดอยนะครับ บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีดนตรีบ่มีพักชีวา
จาน นั่นไปไหน
นี่อย่างนี้ ซาจีนเนาะ
ครับ
อีกะหมอขนาด
เหลือเหลือเหลือ เหลือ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  เมียเอายาวยาวเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย จัดจัดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ย มาถึงไหนกันแล้วครับ อาจารย์
อืม
กินน้ำกันเนาะเดี๋ยวก็ว่ากันเนาะ
ช่างภาพช่างภาพ
มา
ครับครับครับ นี่นะครับ วันนี้ก็มาถึงที่ไหนกันก็เนี่ย
ไหนที่ไหนอะที่ไหนมูครับ
ก็ บรรยากาศดีครับตัวนี้เลยครับ โอ้โหไอ้ยัยกินยังน่ะ
บะขามป้อม
<laughs> ตัวนี้เลย
ส้ม เขาไปใส่เบียร์มันขม เบียร์มันเลยขม
ตัวนี้นะ
ตรงนี้เลย
ครับผมดังเนาะตัวนี้ดังที่ไหนครับ
วิวสวยครับ
วิวสวยครับ
เฮ้ย
สวยครับ
ยอด
สวยงาม เฮ้ย กำลังมาว่ะโอ้ เปิดมาถ่ายวิดีโออันนี้ว่าไว้เลยเนี่ยโอ้
ใช่ สบายสบาย
โอ้จานของนะครับมาสบายมากนะครับ รอดได้สบายนะครับ
ครับอันนี้ตำเหลือแม่แจ่มนี้นะต้นนี้นะต้นเกี้ยกลางดอยเมืองปานครับตอนนี้
นอนแม่ไปนอนแม่ไป
ดูครับดูครับดู ว่ามันยากแค่ไหน
พังดีเลยวะ
โอเคผ่าน ผ่านแล้วสี่คันนะครับ ครับลุงใสครับลุงใสไปครับลุงใสลุงใสผ่าน
สบายครับสบายครับ
หัวเข้าใต้ครับหัวเข้าใต้ เอาผ่าน
ตามของเขาที่ได้เมื่อรถสีมันกว้าง
ผ่านเริ่มมาโอเค
โอ้ ได้เหรอได้เหรอ ลากกันมานะครับ ถูๆ ไถๆ มานะครับ ไปได้ไหมครับ
สุดยอดครับ ถ้าหมีนี่นี่ตาย
<laughs> แค่นี้นะ ไปได้ไหมครับ บรรยากาศทุกคน
ใครมาก็บอกเลยเลย <laughs>
เอ๊ะ ว่าไง
ปั่นทุกทางของเขาอะ
ป่าไซว่าไงครับ
สบายสบาย
ไอ้ เขาเต้นช่วยครับผม
ปวกขึ้นแล้ว
เออ นี่นะครับ
น้ำไหนพัด
เอาครับ
เขาเกือบผมเนี่ย
ตอนนี้เวลาตอนไหนครับไอ้รถ โห 6 โมงครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ ยังไม่ได้ออกไปไหนเตื้อนะครับ ครับ ตอนนี้เวลากี่โมงครับ ทุ่มเท่าไหร่
ทุ่มเกิ่งแล้วครับ
ทุ่มเกิ่ง ก่ำลังออกป่ามาได้นะครับ ออกมากั๋นบ่ครบเตื้อนะครับ ดู ก่ำลังออกมาปู๊นแหมครับ
เขามาเสียเวลา
ใผน่ะ ใผออกมาปู๊นแหมน่ะ มีแหมกี่กั๋นน่ะ สอง เหลือกี่คนพี่ เหลือกี่คน
สองคนน่ะ ปิดท้ายละ
สองคนปิดท้ายนะครับ อันนี้เป๋นจะทริปห้องทริปนี่ว่าทริปเมียละนะครับ ทริปนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ เอาวันนี้ละ วันนี้สองคน ตอนนี้ทุ่มเกิ่งนะครับ อ๋อ ครับ